สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ วันนี้อยู่ในเกม Ninja War Storm นั่นเอง ก็เป็นเกมมือถือนารูโตะมาใหม่นะครับ เดี๋ยวไปยังไงตามได้ในคลิปนี้เลยนะครับ ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยละกันนะฮะ ก็ระบบตัวเกมนี้นะครับ ก็รองรับระบบภาษาไทยด้วยนะฮะผมก็ถือว่าทำออกมาค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะฮะผมสำหรับเกม นารูโตะมือถือนั่นเองนะฮะนี่ครับ เดี๋ยวเรามาสร้าง ID กันก่อนนะครับ แล้วก็เข้าเล่นเกมได้เลยไปลุยกัน เรียบร้อยนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้ลงทะเบียนทางด้านซ้ายบนนะ ลงทะเบียนสมัคร ID เรียบร้อยแล้วก็เข้ามาเลยนะครับ หมู่บ้านโฮชิ จัดไปนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันครับ มีภาษาไทยด้วยนะ เล่นง่ายเลยคราวนี้ มาแล้วมาถึง สอนก่อนเลยปะเนี่ย เป็นเกมBattle นะครับ 6 ต่อ 6 นะ จัดมาภาษาไทยด้วยนะครับผม ว้าว ภาพสวยด้วยนะฮะ ภาพสวยใช้ได้เลยอะ โอ้ข้ามเลยดีกว่านี่มันจะให้เราเล่นเราให้ดูนะครับ ไปเราไปดูเนื้อหาของเกมกันตั้งชื่อครับ ของนารูโตะชื่อ Plern Zone นะครับรออะไรอ่ะ มีคนตั้งแล้วหรอกลังหรอกน่าจะไม่มี ไปครับชื่อดูดีนะ เชียร์ let's go เข้ามาหน้าต่างนะครับ background โอ้มาถึงก็ได้ตัวละครเลยเหรอครับได้ซากุระมา1ตัวนะ ไอ้ได้นินจาเพิ่มมา1ตัว Plern Zone ซือนาดี ปักคุน เริ่มไปที่เนื้อเรื่องก่อนเลยนะครับ ก็ลง dungeon ก่อนเลยครับมาถึง ก็ใช้พลังกายเป็นข้าวปั้นนะครับก็จัดตัวละครได้ถึง6ตัวก็จะมีสายแท้งสาย sup สายโจมตีนะครับสาย skill อะไรพวกนี้ครับ เราก็ต้องดูว่าตัวละครแต่ละตัวเราเป็นสายไหนบ้างนะ มา โย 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 ไป สู้เลยนะครับ ก็มี skill ให้เลือกครับ2 skill แล้วก็มีท่าไม้ตาย ultimate 1 skill ก็เป็น turn based อะไรนะครับผม6 ต่อ 6 แล้วก็เลือกคู่ต่อสู้ครับ การโจมตีเนี่ยนะครับก็จะมีทั้งการโจมตีแถวหน้าและการโจมตีเป็นแถวเส้นตรงหรือแถวหลังนะครับหรือการออก skill ultimate แบบกลุ่ม AOE ก็มีนะครับผมตรงนี้ บางตัวนี่คือล้วงแถวหลังเลยนะฮะ บางคนบางทีมเนี่ยก็เอาตัวแทงไว้ข้างหน้าใช่ไหมแต่ว่าบางตัวละครเนี่ยความสามารถพิเศษคือเขาล้วงข้างหลังได้นะครับ เท่ากับว่าสายแทงคือไม่มีสิทธิ์เลยนะครับผม ไป ภาพสวยใช้ได้เลยนะครับเป็น 2D นะ ภาพสวยสีสันสวยงามมากๆคมชัดนะฮะ ระบบเกมไม่น่าเล่นยากนะเดี๋ยวเราพาไปดูกัน เพราะว่ามีภาษาไทยนี่ ultimate ครับถ้าไม่ตาย โอ้โหมีภาพไม่ตายให้ดูด้วยนะครับ ultimate มาแล้วครับของนารูโตะครับ โอ้ โชรูเคน โอ้ โอเค ผ่านด่านนะครับผมปลดล็อกระบบกาชานะครับการจัด หน้าต่างตัวละคร อย่าไปจั่วการ์ดกันนะฮะสุ่มกาชานะครับผม นี่สุ่มแบบ1ครั้งฟรีๆก่อนนะครับระบบเพิ่งเปิด ออกมาเลยไหมเอ้ย ชิกามารุครับชิกามารุ2ดาว rank A 2ดาวนะครับ กาชาก็จะมีแบบกาชาธรรมดากาชากิจกรรมนะฮะเราสามารถที่จะเก็บ item มาแล้วก็ มาสุ่มกันได้เลยนะครับผม มาครับแต่จัดทีมกันนะครับก็จะมีระบบในส่วนของการปรับ auto formation นะครับก็คือการจัดแบบอัตโนมัตินะฮะนี่ครับเขาจะเรียงให้เลยนะครับว่าใครควรอยู่ตำแหน่งไหนส่วนใหญ่ก็จะเอาตัวละครที่พลังเยอะที่สุดนะครับมาไว้ข้างหน้านะครับ มาไปลุยด่านกันต่อนะครับ เข้าไปเลยฮะเข้าไปเลยฮะ จัดไปเลยครับ โอ้โหอย่างเท่เฮ้ยชอบอะ ไปครับ เดี๋ยวมีน่าจะมีระบบ automatic นะครับ โซเด้ ไปครับ นี่ อันนี้เราต้องกดเล่นเองนะครับ นี่ รอบ2 ultimate มายังไม่มาครับเหลือ turn หนึ่ง ถ้าใช้ได้มันจะกระพริบขึ้นมานี่มาแล้วครับนารูโตะใช้ไม่ตายได้นะ มาครับ มาแล้วบลู ชิกามรู้ก่อน อุ้ยอย่างเท่อะ โอ้800กว่า ระบบครับนินจาอัปเกรดนะฮะ กลับสู่หน้าหลักครับ นี่ครับไปที่นินจาเขาจะสอนเรื่องการอัปเกรดค่าพลังนะครับ นี่ครับก็จะมีเรื่องการอัปเกรดในส่วนของนี่เลยอันนี้เขาเรียกว่า rank นะครับอัพขั้น เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับก็จะเก่งขึ้นนั่นเองจากเขียวเป็นจากขาวเป็นสีเขียวนะครับเป็นระบบ common เป็น green นะเข้าสู่เนื้อเรื่องนะครับ ในการผ่านด่านในแต่ละ wave เนี่ยนะครับมันก็จะมีพวกกล่องสมบัติที่อยู่ระหว่างทางเราสามารถที่จะเก็บของได้นะครับ นี่มันจะมีพวก item ต่างๆพวกคริสตัลนะครับ แล้วก็พวกทองพวกเหรียญต่างๆนะครับเอาไว้สุ่มกาชาได้นั่นเองนะฮะมาจัดไปต่อเลยครับต่อเนื่องเลย นารูโตะ มาดิครับรออะไร มีระบบคูณ2นะครับสามารถเพิ่มความเร็วในการโจมตีได้นะครับ จะได้จบไวนี่ครับตรงซ้ายมือจะมีคำว่า Act Auto นะครับนี่ครับระบบ Auto ปลดล็อกแล้วนะฮะ เราสามารถปล่อยให้ AI มันเล่นให้เลยนะครับเป็นระบบอัตโนมัตินะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการปล่อย skill ปกตินะครับหรือการปล่อยท่าไม้ตาย ultimate นั่นเองนะครับ มันก็จะทำให้เราหมดนะครับก็ถือว่าดีมากนะครับ จะได้ไปทำอย่างอื่นได้นะครับเป็นอัตโนมัตินั่นเลยนะครับ เหมือน RPG เลยนะครับระบบแบบนี้ ปลดล็อกครับนินจาเกิดอีกแล้วนะครับไป นะครับนี่เวลาเราผ่านนะครับดาวต่างๆนะครับเราก็จะได้ของมีชิ้นส่วนนะครับ ส่วนของนินจาด้วยนะฮะ ไปที่นินจาครับไปที่ shard นี่ครับเราจะเอา shard มารวมครับ แล้วก็คือเรียกออกมาอีกหนึ่งตัวเป็น อิลูกะนะครับผมอิลูกะ ไปที่ตัวละครครับนี่ครับ up level ครับแบบเร่งด่วน นี่ เรียบร้อยครับใช้ในส่วนของ ข้าวปั้นนะครับอัปเกรดแล้วก็มีทักษะนะครับ skill ต่างๆนะครับที่เราปลดล็อกเนี่ยตามเลเวลเนี่ย เราสามารถที่จะอัพค่าส่วนค่าพลัง skill โจมตีได้นะครับ สูงสุดก็อัพได้ตามเลเวลของตัวละครนั่นเองนะ ไปที่เรื่องกันต่อเลยนะครับตอนนี้เรามีตัวละครถึง4ตัวด้วยกันนะฮะเดี๋ยวเราจะมาจัดอัน นี่ครับจัดตัวละครกันหน่อยนึงตอนนี้เรามี4ตัวแล้วนะฮะกากาชินะฮะไป รออะไรครับพี่น้อง อัตโนมัติไปเลยครับ เดี๋ยวรอระบบเกมมันจบ tutorial ก่อนนะครับระบบสอนต่างๆนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูระบบเกมอื่นๆกัน แบบอิสระนะครับว่าเข้าไปทำอะไรกันได้บ้าง อ๋อใช่นะครับ เดี๋ยว พาไปดูในส่วนของ หน้าต่างเข้ากดโค้ดด้วยนะฮะ มาแล้วนะฮะ ไปที่เนื้อเรื่องครับ challenge yes ไปเลย ไปแล้วไปแล้ว ตุ๊บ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  เขาเรียกว่า หมัดเดมอน โชริเคน โอ้คำรามคำรามโหเข้าไปต่อย เรียบร้อยครับผ่านแล้วมีระบบร้านค้าปลดตอนเลเวล2ไอเลเวล9นะฮะ ไปครับตอนนี้เลเวล6แล้ว ก็เล่นไปเลยครับไปที่นินจาครับก็สอนเราทำการ อัพดาวนั่นเองนะครับกรณีเรามีตัวละครซ้ำๆใช่ไหมเกมนี้ก็สามารถอัพดาวได้ครับสูงสุดถึง12ดาวเลยด้วยกันนะฮะ นี่ไปที่โอเค Enchant นะครับผม ก็อย่าลืมนะครับตัวละครซ้ำๆนะครับเนี่ยในแต่ละขั้นดาวเนี่ยนะครับมันก็จะมีค่าพลังที่ปลดล็อกแล้วก็เพิ่มให้กับตัวละครเราด้วยนะฮะ โอเค ระบบเกมก็ปลดให้เราเล่นอิสระแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูครับว่าระบบเกมมีอะไรนอกเหนือจากนี้บ้างนะฮะมาถึงก็ในส่วนของ Newbie Benefit ก่อนเลยนะครับ ก็เป็นกิจกรรม หน้าใหม่ 7 วันนะครับ ก็จะมีแจกนะครับ วันที่2เนี่ยจะแจกตัวละครนะครับโคนันนะครับผม แล้วก็กากาชิวันที่ 5 แล้วก็มีเศษชิ้นส่วนนะครับ สีแดงเนี่ยเอาไว้แลกตัวละครน่าจะประมาณระดับ4ดาวปะ ขอดูหน่อยดิ สูงกว่า ไม่สูงกว่า S นะครับผมเต็มที่ก็ S เนาะรับฟรีไปก่อนวันแรกนะฮะ นี่ ไปดูด้านบนครับก็จะมีของรางวัลออนไลน์ให้เรานะครับผมตรงนี้ เป็นน้องหมูนะ ก็รอเวลาครับประมาณทีกว่าเอง ก็มีกิจกรรม Open Server นะครับ ก็จะมีกิจกรรม Open Server ให้เราทำประมาณ 28 วันนะฮะ ก็มีภารกิจให้เราทำนะ อย่างเช่นวันที่ 1 เนี่ยนะครับ เราก็ กิจกรรม login เราก็รับของรางวัลไป นะครับ ก็ได้ไอเทมต่างๆ แล้วก็จะมีลงหอคอยนะครับผม นี่ chapter ต่างๆนะครับเมื่อเราผ่าน chapter ต่างๆ เราก็มารับของรางวัลได้นะครับ จะได้เศษชิ้นส่วนของนินจาด้วยนะครับรวมไปถึงผ่าน dungeon แบบระดับยากด้วยนะฮะ ตามจำนวนเลยนะครับ ตามด่านต่างๆนะฮะ แล้วก็จะมี นี่จะเป็นในส่วนของ เติมนะครับ ซื้อของนะครับผม วันที่ 2 วันที่3เนี่ยก็จะมีภารกิจให้เราทำซึ่งภารกิจต่างๆที่เราเห็นเนี่ยนะครับ มันเป็นภารกิจที่เราต้องเล่นในเกมแหละ เพียงแค่ช่วงที่เราเล่นอยู่เนี่ยนะครับ เราก็จะได้ของรางวัลแค่นี้เอง ใน 28 วันนี้นะครับ เราจะได้ของรางวัลค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใน 28 วันแรกนะครับ ในการเปิดเซิร์ฟเวอร์เนี่ย ถ้าเกิดว่าใครทำได้เยอะนะครับทำได้ครบเนี่ยนะครับ มันก็จะ ได้เปรียบแล้วก็ได้ของรางวัลที่เยอะขึ้นนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็จะมี Special Pack ก็จะเป็นพวกแพ็กเติมนะครับผม ก็จะมีพวกของแจกฟรีด้วยนะครับ เนี่ยแพ็กต่างๆนะครับ เราก็รับไป อันไหนที่มันแจกฟรีเราก็รับไปนะครับ พวกแพ็กอุปกรณ์ต่างๆ เนี่ยมีหน่วยเงินเลยเป็นภาษาไทยเลย 15 บาท 30 บาทอะไรเงี้ยครับ ก็สามารถเติมได้นะตรงนี้ แล้วก็จะมี First Charge ครับ เติมเงินครั้งแรกได้ตัวละคร S ไปเลยครับ อิตาชินะครับผมตัวนี้นะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในสิทธิ์ของVP นะครับ เติม VP แล้วก็เอาเหรียญนะครับ สีทองเนี่ยมาแลกได้นะครับผมตรงนี้ อย่างเรา V0 ใช่ไหมล่ะ V0 V1 ถ้าเติม V1 ถึงจะได้ต่อมาครับ Welfare นะครับ ก็มารับได้เลยนะครับ ตรงนี้เป็นพวกพลังกายนะครับผม นี่เป็นพวกเติมเงินนะ อันนี้เป็นรางวัลเลเวลนะครับ ยิ่งเลเวลเราสูงขึ้นนะครับ เราก็มารับของรางวัลตรงนี้ได้นะครับ ก็จะมีเศษชิ้นส่วนของนินจาด้วยนะฮะ ก็ได้ค่อนข้างเยอะเลยนะ แถวล่างเนี่ยนะครับ ก็จะมีในส่วนของ ซองจดหมายนะครับ ที่เรารับของรางวัลได้ทุกๆวันนะฮะ แล้วก็จะมีรางวัลเช็คอินนะครับ เราเช็คอินเราก็รับของรางวัลได้ครับตรงนี้ แล้วก็ มี add เพื่อนนะครับ แล้วก็จะมีร้านค้านะครับ เราก็สามารถที่จะเอาเหรียญเรามาซื้อของได้ครับเป็นพวกอุปกรณ์อัปเกรดแล้วก็เฉดชิ้นส่วนของนินจาเนาะ แล้วก็จะมีกาชานะครับที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับ กาชาก็จะมีใช้เหรียญนะครับ ครั้งละ 2,000 นะครับ สุ่ม 10 ครั้ง 2,000 ใช่ไหมเนี่ยเรามีทั้งหมดตั้ง 40,000 นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มเล่นกันโหดๆเลยนะ แล้วก็มีกาชาพิเศษนะครับ ใช้ตัวพิเศษสุ่มนะฮะ อันนี้ก็ใช้เหรียญพิเศษสุ่มนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันท้ายคลิปแล้วเดี๋ยวผมแนะนำรายละเอียดเกมก่อนนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของภารกิจต่างๆครับนี่ครับให้เราทำเมื่อเราผ่าน achievement ต่างๆเราก็มารับได้นะครับ ของทั้งนั้นอ่ะ เพียงแค่ช่วงแรกนะครับที่เราเล่นเนี่ยนะครับ ของแจกโคตรเยอะ เหรียญนี่แจกทีเกือบแสนนะครับ เหรียญที่เอาไว้สุ่มกาชาเนี่ยสุ่มทีได้เกือบ100 ครั้งอ่ะ นี่ครับนี่คือระบบอัปเกรดนินจานะครับ ซึ่งเราอัพกันไปแล้วเนาะ ตรงนี้ก็จะมีส่วนของ arena ครับปลดล็อกแต่เลเวล15 ขึ้นไปนะครับ ก็จะมีเรื่องการต่อสู้กันนะฮะ แล้วก็จะมีเรื่อง dungeon ต่างๆนะครับเลเวล18 ขึ้นไปนะครับ ก็จะมีพวก Daily Dungeon Adventure Road Dispatch Ninja Element นะครับ Training Dojo Challenge ต่างๆนะครับ ก็สามารถเข้ามา เล่นได้นะครับ แล้วก็จะมี Achievement นะครับต่างๆ เมื่อเราผ่านเกมต่างๆ ก็จะมี Achievement มาให้ตรงนี้ด้วยนะครับผม ด้านในก็จะมีในส่วนของรูปภาพต่างๆ แล้วก็ตัวละครของเรานะฮะตรงนี้ เวลาเราใส่โค้ดเนี่ยนะครับ เรามาใส่ตรงนี้นะครับ ตรงเฟืองนะครับ แล้วก็ไปที่ gift code ตรงนี้นะเดี๋ยวเรามาใส่กัน1โค้ดนะA 3 A 7 3 E ตามนี้นะ กดตามไปเลยนะครับ ตามนี้เนาะ ถ้าไม่ทันก็แคปไว้นะครับ ก็ได้ โอ้โห ได้ทองมา2 ล้านนะฮะ เหรียญอูตัวกาชาพึ่มเลยครับ เดี๋ยวเรามากดกาชากันดีกว่านะ ไปที่นินจาเลย นี่นินจาก็มีนะ นี่จะเป็นรายละเอียดที่เราได้ตัวละครเรามาเนาะ ในตัวละครก็จะมีระดับ S S S นะครับผม A นะครับ B C ไล่ลงมาตรงนี้ครับ นี่ก็จะเป็นระดับเทพหน่อย S ก็เทพแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาสุ่มกาชากัน ผมมีตั๋วกาชานะครับ นี่มี 36 ตั๋ว เดี๋ยวเรามากดกัน ส่วนตั๋วตรงนี้นะครับ ผมมี 50 ตั๋วนะครับ เดี๋ยวเรามาสุ่ม 50 ตั๋ว 5 ครั้งก่อนแล้วกัน จัดไปครับ ตั๋วสีน้ำเงินนะ เป็น ตู้ชิ้นส่วนนะครับ จัดไป 2 3 4 5 โอเค 50 ครั้งไปแล้วนะฮะ มาตู้กลางนะครับ เป็นตู้ระดับการันตีนะครับ ก็คือทุกครั้งที่เรากดเนี่ยนะครับ เรา10 ครั้งเราจะได้ S 1 ตัวแน่นอนนะครับ จัดไปเลย ปึ๊บมา เฮ้ยได้ตัวนี้ตัวหนึ่งมาครับไดดาร่านะครับผมตัวนี้ กดทีนึงเฮ้ยตัวบนครับคันโกโร่ครับ ป้าบก็ให้ครับนี่ จิรายานะครับ เราสามารถเอาทองมาซื้อได้นะครับ เนี่ยเราซื้อได้นะครับให้ครบ4เนี่ยเราจะสุ่มได้อีก10 ครั้งเห็นปะปึ้ง ป๊าบอุ้ย ได้ตัวนี้ด้วยครับ ว้าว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 ซาริครับ เนี่ยก็ได้อีก4 ครั้งแล้วครับส่วนตู้บนเนี่ยจะเป็นตู้ optional นะครับเป็นตู้กิจกรรมนะ เอาไหมเดี๋ยวกดตู้นี้หน่อยแล้วกันนะฮะตู้นี้เป็นตู้การันตีนะ มาเดี๋ยวเรามากดตู้นี้กัน10 ครั้งมันแค่ 20,000 เองเรามี60,000นะ ก็ในนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ จะมีให้เราเลือกนะครับ เนี่ยให้เราเลือกธาตุนะครับเราจะเลือกธาตุไหนมันก็จะเปลี่ยนตัวละครไปเรื่อยผมธาตุไฟแล้วกัน นี่ครับแล้วก็ตัวละครเราจะได้รับนะครับเป็นอัปเรตนะครับมันจะเน้นตัวละครธาตุไฟอัปเรตอยู่4ตัวนี้ฮะกดไปเลยครับรออะไรอ่ะ จริงๆถ้ามองจากเหรียญที่เราได้อุ้ยโอ้ได้เลยครับว้าวเรียบร้อย เจ๋งนะครับผมนี่10 ครั้งนะ เมื่อกี้เราสุ่มตัวนี้5ตัวนี้4เป็น90อันนี้เป็น100แล้วสุ่มไปแล้ว100 ครั้งนะฮะ จริงๆเราสามารถสุ่มได้อีก60โห 2,000 10 ครั้ง10 ครั้งก็ 20,000 10 20 30สุ่มได้ อีก30 รอบ300โหสุ่มกาชาได้ เยอะมากๆนะครับผมจะไม่นับตู้นี้แล้วกันผมเอาตู้นี้ออกนะไม่นับนะครับ90 ครั้งนี้มันคือธรรมดาเกินตู้บนเนี่ยถ้าเรามองจากเหรียญที่เราได้มานะครับช่วงต้นเกมเนี่ย เราสุ่มได้อีกกี่ครั้งวะเนี่ย 20,000 10 ครั้งได้ 20,000 เนาะ20 ครั้งก็ 40,000 30 ครั้งก็ 60,000 ถูกไหมครับ 60,000 30 ครั้งก็300อ่ะสุ่มกาชาได้300กว่าครั้งอ่ะเยอะมากนะฮะ รออะไรอะครับ โอ้โห ได้ตัวซ้ำนะ นี่ครับ3 4อุ้ย 5นี่ผมกดไปแล้ว5 ครั้งเนาะ6ผมจะกด10 ครั้งนะฮะ นี่ได้ตัวนี้อุ้ยได้ตัวนี้ซ้ำอีกแล้วอ่ะ7จริงๆมันกดได้ เยอะมากอะครับ8ผมกดเอาครบ100ก่อนแล้วกันจริงๆมันกดได้300ใบนะฮะ300กว่ารอบอะ แม่งเหมือนกาชาแบบว่ารีโลอ่ะ <laughs> อ่ะครั้งสุดท้ายเนาะ90ละ ใช่ไหมปึ้ง100ครั้งสุ่มกาชา100ครั้งเสียแค่ 20,000 นี่ ได้ครบแล้วนะฮะตอนนี้ผมกดไปแล้ว100ครั้งนะครับเสียไปแค่ 20,000 เองนะครับ ผมสามารถกดได้อีกนะฮะอย่างที่ผมบอกก็คือ300ครั้งมันก็จะเหลือ 6,000 นะ 6,000 เนี่ยก็จะกดได้อีก30ก็ทั้งหมด330ครั้งนะฮะก็มาเปิดกล่องนี้ด้วยนะครับปึ้ง นี่ครับเราก็จะได้รับนะครับ กล่องนะครับที่เราจะเปิดในส่วนของไอเทมนะครับเราสามารถเลือกตัวละครได้เลย นะครับ มันจะมีกล่องอยู่กล่องนึงนี่ครับกล่อง S นี่ครับเราก็เลือกเลยเราจะเอาตัวไหนเลือกเอาเลยครับเลือกเอาเลยครับจะเอาตัวไหนครับมีทุกตัวนะฮะ ฮะฮะฮะเอาตัวนี้ละกันตัวนี้ละกันตัวนี้ละกันแล้วแต่ครับอยากได้ตัวไหนก็เลือกเอานะฮะผมโอเคคร่าวๆนะครับระบบเกมก็จะประมาณนี้นะครับสุ่มกาชาได้330ครั้งอ่ะโอ้โหโคตรเยอะนะฮะโอเคก็ก่อนจะจากกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ